นี่พามาดูสวนบ้านพี่สาวอีกคนนึงนะคะ นี่ สวยมาก คือแกจัดสวนแกมีดอกไม้สวยมากนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นซูกินี่นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผักอะไร แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ผักชีหรือเปล่า ผักชีฝรั่งเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ อันนี้ถั่วนะคะ สวยเชียว อันนี้น่าจะเป็น มอคคอรี่นะคะ แต่ว่ายังไม่สุก นี่ อันนี้ผักสลัดนะคะ นี่สวย อันนี้ผักชีนะคะ นี่ บ้านแกสวยมากเลย ร่มรื่น แกมีขนุนด้วย อันนี้เป็นบ้านของ อีกคนหนึ่งนะคะ อยู่ข้างบนเหมือนอยู่บนภูเขา มันอยู่บนเนินนะคะนี่บ้านอีกหลังหนึ่ง เราก็จะอยู่ต่ำกว่าบ้านของเขานะคะ นี่ สวย